ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับมื้อนี้เด้อรอบ บ่ายสามนะครับรอบบ่ายสามกะ เซียนนาดีก็ เพิ่งเดินทางกลับจากไปทำบุญนำปู่นาคนะครับ ก็รอบนี้เฮาก็มาติดตามต่ออีกลาวพัฒนาของพ่อแต้มนะครับเด้อ ลาวพัฒนาพ่อแต้มครับมาติดตามเลขพ่อแต้มก่อนครับรอบนี้ มื้ออื่นเลขออกอีกครับเลขลาว พี่น้องเห็นห้างอิหยังบ่ครับนี่ ครับ ห้างต่อครับมาอยู่บ้านเซียนนาดีนะครับ มาอยู่อู่รถนะครับ มาอยู่อู่รถของเซียนนาดีครับ ครับ หม่องจอดรถนะครับอู่รถคอกรถนะครับ แต่ลังต่อครับ มาอยู่บ้านเซียนนาดีครับเบิ่งในห้างบักใหญ่พี่น้อง เซียนนาดีก็บ่เฮ็ดอิหยังเพิ่นนะครับเพราะว่า เพิ่นต่อเงินต่อทองเขามาให้เด้อครับต่อโชคต่อลาภเขามาให้ก็เลย ถือเอาความ เคล็ดนะครับว่าต่อเงินต่อทองนะครับ มาอยู่ตะดนแล้วครับ ห้างซ้ำ ประมาณ คน โอบหุ่มนะครับคนโอบหุ่มพอดีห้างใหญ่ครับ ครับก็อยู่ไผอยู่มันครับเซียนนาดีก็อยู่ ใกล้ๆห้างต่อนี่นะครับเพราะว่าอยู่นี่มาแตะดนแล้วเฮาก็ระมัดระวังเอาครับ เพราะว่าต่างคนต่างบ่เฮ็ดหยังกันมันก็บ่เฮ็ดหยังเฮาครับ ครับเฮาก็มาตามต่อเลขลาวพัฒนาของพ่อแต้มต่อเด้อครับเด้อ เอาเปิดงานของพ่อแต้มก่อนครับไว้ตามต่อได้อีก ปู่โคราชนะครับ เอ่อปู่ศูนย์เจ็ดครับปู่โคราชเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งตัวเลขมาให้ครับเอาปู่ศูนย์เจ็ด ครับก็ผลหวยลาวออกวันพุธที่ยี่สิบแปดผ่านมาของหันนะครับเด้อ ก็ ห้าศูนย์สอง สองสองเก้าครับ ครับ ส่วนเลขหกตัวนะครับ ส่วนเลขไทยสามตัวก็สองสองเก้า ส่วนเลขล่างก็ออกที่สองสองนะครับ ก็ ของพ่อแต้มก็ <coughs> หลุดนะครับ หลุดแต่ว่าเลขวิ่งนี่ จักเขาหรือหลุดข้อมูลอยู่ไกลอยู่ครับผมเอาไว้อยู่ในบ้านครับอันนี้อยู่หลังบ้านครับก็สรุปแต่แค่นี้ก็เข้าใจเนาะครับเนาะ ครับเอา ตามต่อครับ <coughs> รอบนี้ก็เป็นรอบของ วันศุกร์นะครับเด้อ วันศุกร์ วันศุกร์ที่สามสิบ โอ้ใส่หลักปากกาเงิน ครับ ศุกร์ที่สามสิบ มิยอหกหก ลาวพัฒนา พ่อแต้ม วิ่งลูดนะครับ บนล่าง ครับวิ่งลูดบนล่าง เขียนไล่นี่ก่อนครับเพราะว่าเซียนนาดีเขียนบ่ถนัด ก็เลย หลังจากเขียนแล้วนะครับจังค่อยสิจัดไว้ให้ตรงๆนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่าง เก้ากับสี่ ครับรอบนี้พ่อแต้มวิ่ง เก้ากับสี่นะครับ <coughs> แก้มือครับรอบนี้แก้มือให้พี่ให้น้องเฮา วิ่งลูดบนล่างนะครับ เก้ากับสี่ด้วยครับเด้อ เก้ากับสี่ ชุดจับคู่นะครับ จับคู่ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ครับชุดจับคู่ รอบนี้มีแปดคู่ด้วยครับเด้อซึ่งมีตัวกันมาพร้อมครับ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด มีกันเบิ้ลพร้อมนะครับ กันเบิ้ล เราว่าพอแต้มเราว่าอาจจะมาเบิ้ลนะครับ เราเลยบอกว่ากันเบิ้ล ครับ กันเบิ้ลก็มีสองคู่ก็คือสามสามนะครับ สามสาม แล้วก็ สี่สี่ ครับ ชุดกันเบิ้ลนะครับเด้อ ชุดเด่นของเพิ่นนะครับ เพิ่นเด่นให้ตัวใดเฮามาเบิ่งไปนำกันครับ โอ้รอบนี้เพิ่น บ่บ่มีคู่เด่นนะครับเพิ่นว่ามีมี วิ่งสี่กับเก้าก็มันก็เป็นชุดเด่นของเพิ่นเลยครับเพิ่นว่าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามเสมอตัวนะครับ ครับเสมอตัว ชุดกันเบิ้ลก็ระวังนะครับ บางทีอาจจะมาเบิ้ลท่านเพิ่นว่า <coughs> ครับก็ให้ เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอครับรอบนี้ครับ ก็ ครับก็ จิตน้ำพีน้ำนองเฮาทุกคนเด้อครับเด้อตัวเลขบ่เข้าก็อย่าว่ากันครับเพราะว่า แต่ละคนนี่บ่มีผู้ใดบ่อยากให้มันเข้านะครับเฮ็ดตัวเลขมาอยากให้มันเข้า อยากให้มีชื่อมีเสียงอยากให้ พี่น้องเฮาได้เงินได้ นี่ไปนำกันแต่ว่า หลุดเบิดนะครับ มีเข้าตะปูศูนย์เจ็ดเท่านั้นนะครับ <coughs> ตัวเลขเข้าปูศูนย์เจ็ด อาจารย์เดียวสำนักเดียวนะครับ เข้า ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เซียนนาดีก็ขออวยพรให้สุผู้สุคนเด้อ <coughs> ให้มีโชคมีหมันให้ได้ขึ้นมารอบนี้ เพราะว่า บ่เข้าจักอาจารย์ครับเข้าอาจารย์เดียวนะครับบ่แม่นบ่เข้าจักอาจารย์เข้าแต่อาจารย์ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ สองเก้าตรงๆนะครับ ปูศูนย์เจ็ดเข่าสองเก่าตรงๆครับก็ เขาบนนะครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเด้อที่ ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เซียนนาดีเด้ ลงให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนารอบวันศุกร์ที่สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อครับ ครับก็ มีชุดเอ่อจับคู่นะครับชุดผมทวนหรือยังก็บ่รู้นะครับเดี๋ยวผมทวนอีกรอบนึงครับ ครับ วิ่งลูดบนล่างเก้ากับสี่ครับ ส่วนจับคู่ให้ก็มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด กันเบิ้ลสามสามกับสี่สี่ครับ กันเบิ้ลสามสามกับสี่สี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเด้อพี่น้องเฮาก็ขอให้พี่น้องเฮาปังๆไปในรอบนี้ครับครับสวัสดีครับ